นะ ลำบากน้อยลง นะ อาจารย์ลองดูดิ วิธีการใดเป็นการป้องกันไม่ให้สตรี ประกอบอาชีพขายบริการที่เหมาะสม ให้ความรู้เรื่องเอดส์ส่งเสริมอาชีพให้การศึกษาถูกทุกข้อ หมูเลย ไอ้ถูกทุกข้อเนี่ยถ้ารู้ว่าถูกมากกว่าหนึ่งช้อย ทำไมอีก ก็ต้องตอบถูกทุกข้อ เพราะเราบังคับให้เลือกเพียงเท่าไหร่ฮะเพียงช้อยเดียวถ้ารู้ว่านี่มันมีสองถูกมากกว่าหนึ่งตัวเมื่อไหร่แล้วก็ลงถูกทุกข้อไม่ต้องคิดแล้วข้ออื่นรู้ไม่รู้ได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าจะออกแบบนี้ไปออก double multiple ข้อนี้ข้อนี้ถูกตัวเลือกนี้ตัวเลือกนั้นถูกหรืออะไรเห็นไหมฮะเด็กต้องคิดหมดทั้งนั้นอันนี้ใช่ไม่ใช่อันนี้ใช่ไม่ใช่จะต้องวิเคราะห์หมดทุกตัวเลือก แต่ถ้าออกแบบนี้รู้จริงๆแค่สองตัวเลือกไม่ต้องวิเคราะห์ละ ไปเลยตอบถูกทุกข้อได้เลย ได้ไหม ความหมายของประชากรทางสถิติข้อใดคือความหมายของประชากรทางสถิติ นักเรียนทั้งโรงเรียน คะแนนสอบของนักเรียนระดับปวช.1ถูกทั้งกและขอผิดทั้งกและขอ ตกลงข้อสอบนี้มันเหลือกี่ช้อยดิ
ช้อยเดียว สองช้อย
เหลือแค่สองช้อยเลย ถ้าอย่างนี้ ในข้อเดียวกันมีทั้งถูกทั้งข้อนั้นข้อนี้มีทั้งผิดทั้งข้อนั้นข้อนี้แล้วขอไม่ควรใช้เลยไม่ควรใช้ ให้ไปใช้ double multiple ล่ะ นึกออกไหมไปใช้ double multiple เลยนะ เนี่ยอย่างที่อาจารย์ถามเมื่อกี้นะลักษณะของตารางแสดงความถี่เหมือนกับตารางเหมือนกับตารางในข้อใด ตารางทางเดียวตารางสองทางตารางหลายทาง ไม่เหมือนกับข้อใด อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็น multiple choice ที่มีประสิทธิภาพต่ำ นึกออกไหมมีประสิทธิภาพต่ำ นะตกลงไอ้สองทางกับหลายทางอ่ะ มันขาดออกจากกันไหม ในภาษาไทยในความหมายของเรานี่ถ้ามากกว่าหนึ่งเนี่ย มันหลายได้ไหม มีนิยามไหมคำว่าหลายนี่มันต้องเท่าไหร่ถึงจะเรียกว่าหลาย นะอาจารย์นะอาจารย์ นี่คือประเด็นนี่คือประเด็นของ เนี่ยตัวเลือกเพราะฉะนั้นอาจารย์จะเห็นว่าไอ้ข้อสอบ multiple choice เนี่ยนะมันต้องระมัดระวังทั้งอะไรทั้ง ตัวเลือกไอ้ทั้งตัวคำถามแล้วก็ทั้ง ตัวเลือก ดีอย่างใดอย่างหนึ่งไม่พอนะต้องดีทั้งตัวคำถามแล้วก็ต้องเหมาะสมทั้งตัวเลือกด้วย เพราะฉะนั้นถึงได้เรียนกับอาจารย์ว่า multiple choice เนี่ยมันไม่ได้เขียนง่าย มันเขียนยากนะ เขียนแล้วต้องระมัดระวังมาก นะ สุดท้ายนะแนะคำตอบเนี่ยอย่างเมื่อกี้ไอ้ถูกทุกข้อผิดทุกข้อมันก็แนะคำตอบอยู่แล้วล่ะเป็นลักษณะหนึ่งของการแนะคำตอบแล้ว นะ แต่ของเราจะมีมากกว่านี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่ทราบว่าบางรายวิชา สอนกันหลายคน สอนมากกว่าหนึ่งคน โดยเฉพาะวิชาศึกษาทั่วไป เพราะนักศึกษาเรียนปีหนึ่งต้องเรียนทุกคนใช่ไหม รายวิชาอาจารย์สอนก็ต้องสอนหลายคน พอสอนหลายคนทำไง กลุ่มนี้อาจารย์กสอนกลุ่มนี้อาจารย์ขอกลุ่มนี้อาจารย์คอ ยังไง มาตกลงกันว่ามาออกข้อสอบร่วมกัน ที่นี่เป็นอย่างนี้ป่ะ เป็นอย่างนี้ใช่ไหม มาออกข้อสอบร่วมกัน ก็แบ่งไปอาจารย์กออกบทนี้บทนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้อาจารย์ขอออกเรื่องนั้นเรื่องนี้อาจารย์ขอออกเรื่องนั้นเรื่องนี้ ถูกไหม พอต่างคนต่างไม่ออกเสร็จแล้วก็จับมาชนกัน นี่ออกอาจารย์กออกกี่ข้อนี่ออกกี่ข้อก็รวมกันเป็นข้อสอบทั้งฉบับโดยไม่มีการตรวจทานไม่มีการ edit มันจะมีการแนะคำตอบ ในระหว่างข้อ บางทีไอ้ที่อาจารย์กออกไปแล้ว ตัวเลือกตัวเฉลยของอาจารย์กออาจจะมาเป็นคำถามของอาจารย์ขออะไรอย่างนี้นะมีบ่อยๆอย่างนี้มีเยอะ นะ เอ๊ะลองดูเนี่ยมันแนะมีอยู่3แนะ ออกนอกเหนือหลักสูตรไม่ได้ ไม่ใช่เขาต้องออกข้อสอบตามเราไม่ใช่เราไปสอนตามเขา แต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราสอนตามของเราแล้วหรือยังตามสิ่งที่เราควรจะสอนแล้วหรือยังตามหลักสูตรแล้วหรือยัง แต่ก็ไม่เถียงว่าถ้าเอาข้อสอบแบบวิเคราะห์แบบคิดลึกๆอะไรมากเนี่ยนักศึกษาก็จะได้คะแนนต่ำได้คะแนนน้อยอาจจะได้อาจจะมีส่วน ได้คะแนนแต่เราแก้ได้ นะแล้วก็มาทำเป็น norm reference เสีย ใช่ไหมเราพอใจแล้วนี่ว่าทำได้อย่างนี้คิดได้ขนาดนี้ในระดับนี้ในระดับตัวป้อนของเราที่เป็นอย่างนี้ เราต้องอย่าลืมนะตัวป้อนของเราเองตัวป้อนของเราในมันระดับไหน น้ำสองน้ำสามหรือน้ำสี่ ถูกไหมอาจารย์อันนี้คือความจริงที่เราต้องยอมรับว่าถ้าสมมติว่าของเราตัวป้อนเราอยู่ในระดับน้ำสาม มันคิดได้แค่นี้นี่โอ้บุญแล้วเราก็จัด norm ตัดเข้า curve ทำ T-score ทำอะไรออกมาอาจารย์ลองไปอ่านดูไอ้ที่ผมมีเอกสารให้อาจารย์แล้ว มันก็ทำได้และมันมีเหตุผลอธิบายได้อะไรได้เพียงแต่ว่าถ้าเราอย่างนี้เนี่ยเราก็พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไอ้เด็กของเราที่เราย้ำว่าเด็กของเรามันน้ำสามน้ำสี่มันออกเนี่ยบางทีเขาอาจจะเป็นเพชรขึ้นมาก็ได้แล้วก็ค่อยเจรไนเจรไนไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่ามันไม่เป็นเพชรน้ำหนึ่งมันก็อาจจะดีขึ้นดีขึ้น แต่ถ้าเรายิ่งไปบอกว่าเอ้ยมันน้ำสามน้ำสี่มันไม่ได้เรื่องแล้วเราก็ยิ่งสอนไม่ได้เรื่องไปใหญ่มันก็ยิ่งทำไมอ่ะ มันก็ยิ่งทรุดลงไปทรุดลงไปทรุดลงไป ใช่ไหม ไอ้พลอยที่มันมีตำหนิที่มันไม่ค่อยดีถ้าเรามาเจียระไนให้มัน ใช้ฝีมือหน่อยให้ความใส่ใจมันหน่อยแล้วหน่อยมันก็ทำให้มันดูดีขึ้นได้ แต่อย่าไม่ให้มันถึงกลับไปชั้น หนึ่งอะไรใช่ไหมเราก็ยอมรับเราก็ไม่ใช่เราไม่ยอมรับ แต่เราก็พยายามว่าถ้าเราได้วัตถุดิบอย่างนี้เนี่ยเราก็จะทำให้มันเป็นยังไง นี่มันดูดีขึ้น ให้มันดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น แล้วต่อไปมันดีขึ้นดีขึ้นเดิมได้น้ำสามต่อไปอาจจะได้น้ำสองมา ต่อไปมันก็จะพัฒนาเป็นน้ำหนึ่งมาอะไรได้มันก็เป็นไปได้ ถูกไหมอาจารย์ นะก็อยากแสดงความคิดเห็น ไว้อย่างนี้จำแต่ว่าผมยอมรับว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบอื่นๆอีกหลายๆอย่างแต่อันนี้หลักวิชาก็คือหลักวิชา เราจะเอาหลักวิชาไปประยุกต์ใช้ได้มากน้อยแค่ไหน มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ข้อสำคัญเราอย่าละเลยหลักวิชา รู้ว่าหลักวิชาเป็นอย่างนี้แต่ขณะนี้นะบริบทนี้เราทำได้แค่นี้อธิบายได้พูดได้โอเค แล้วก็ทำไป ไม่ได้หมายความว่าโอ้เราออกไปแล้วเราต้องหลักวิชาเป๊ะ 100% ไม่เป็นจากนี้ไม่ได้ฉันผูกคอตาย อย่างนี้อาจารย์ก็ตายเปล่า ถูกไหมฮะมันต้องตายเปล่า แต่ที่เป็นห่วงก็คือในเมื่อเรารู้ว่าไอ้เพชรไอ้พลอยของเรามันมีตำหนิมาแล้วมันไม่สมบูรณ์แล้วมันไม่ใช่น้ำ 100% แล้วเนี่ยแต่เราจะทำยังไงให้มันดีขึ้นไม่ใช่พอเราเห็นว่าไอ้นี่น้ำมันไม่ดีมันก็ ปล่อยมันตามยถากรรม ไปตามลมเพลมพัดมันก็ ใช่ไหมอาจารย์ถูกไหมฮะมันต้องอย่างนี้ แต่ที่มันจะขึ้น เราไม่ได้คาดหวังว่าเด็กของเราเนี่ยมันจะเหมือนกับ Top 10 University Top 5 University หรืออะไรก็แล้วแต่นะเราต้องรู้สภาพของเราเราอยู่ในระดับไหนแล้วก็ทำของเราให้มันดีที่สุดแต่เรารู้หลักวิชาเอาหลักวิชาไปใช้ให้มันดีที่สุด ผมมองว่าอย่างนี้ นะฮะมันข้อจำกัดมันมีทั้งนั้นแหละตรงไหนก็มีข้อจำกัดเพียงแต่ว่าเราต้องระมัดระวัง ไม่ทราบอาจารย์โชติมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมอาจารย์
ดีแล้วดีแล้ว
<laughs>
ดีแล้ว
ดีแล้ว <laughs> มันก็ต้องเป็นลักษณะอย่างนี้ อาจารย์มีอะไรอีกไหมครับ มีอะไรอีกไหมครับ 4:30แล้วครับ